สวัสดีครับ ผม Tanaboon Soonthonmahitti ครับผม จะมานำเสนอโปรเจกต์เตาควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติครับ <coughs> โดยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อออกแบบสร้างเตาอบ สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อัตโนมัติ 2. เพื่อศึกษา Sensor วัดอุณหภูมิกับไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino ครับผม โดยในขอบเขตของโครงงานหรือใช้ Arduino ครับผม แล้ว 3 เพื่อควบคุมการเปิดปิดฮีตเตอร์ และให้รักษาอุณหภูมิอยู่ในช่วงที่เหมาะสม เช่น 30-70 องศาเซลเซียสนะครับผม โดยตัวแปรต้นตัวแปรตามคือตัวแปรต้นก็คืออุณหภูมิตั้งต้นอุณหภูมิอย่างเช่นคืออุณหภูมิห้อง อุณหภูมิที่อยู่ในสภาพบรรยากาศต่างๆคนตัวแปรตามก็คืออุณหภูมิขณะที่เครื่องกำลังทำงานเช่น อุณหภูมิที่ได้วัดที่วัดหลังจากที่ตัวแปรต้นได้ส่งผลแล้วก็คือ ผมตัวแปรตามก็คือตัวระบบหลังจากที่ได้ตั้ง set point ไว้แล้วอีก ก็คืออย่างเช่นตั้งไว้35 35 องศา 40 องศาก็คืออุณหภูมิ 40 องศาตามนั้นนะผม อย่างตัวแปรควบคุมก็คือระบบฮีตเตอร์ระบบหลอดอินฟราเรดนะครับผม โดย block diagram ก็คือมี input เรา input จาก Display Control อย่างเช่น input จาก Node-RED input จากโค้ดต่างๆ เข้า Microcontroller ซึ่ง Microcontroller จะคำนวณค่า PID นะครับผม แล้วก็มา output ที่หลอดระบบหลอดอินฟราเรดแล้วก็เข้า Display Data นะครับผม โดย Feedback มี Temperature Sensor ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราใช้อะไรกันนะครับผมในโครงงานนี้ โครงงานนี้ก็คือภาพรวมของโครงงานก็คือเราใช้ DHT 22 ส่งค่าเข้าไปที่ ESP 32 ครับผม โดยใช้ทีแรกโดยตั้งต้นนะในสไลด์ผมทำไว้มาตั้งแต่ต้น midterm ก็คือจะใช้ Blynk แต่พอดีผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น Node-RED นะครับผม เพราะว่าใช้งานง่ายกว่าสะดวกกว่าแล้วก็ไม่มีข้อจำกัดต่างๆ เท่า Blynk นะครับผม โดย ESP 32 จะส่ง power เข้าไปที่ dimmer module โดย dimmer module จะคุมการ dim ไฟของ 220 โวลต์หลอดในหลอดอินฟราเรดนะครับผม ซึ่งในการ loop กลับก็คือ DHT 22คือจับอุณหภูมิจากหลอดอินฟราเรดได้ แล้วก็มาสั่ง ES แล้วก็ส่งค่าเข้า ESP 32เพื่อมาจูนค่าเพื่อปรับค่าเข้ากับ PID ที่จูนไว้นะครับผม โดยไอตัวนี้คือเป็นดีไซน์เป็น demo นะครับผม โดยของจริงเราจะไปดูในคลิปวิดีโอ YouTube นะครับ โดยคุณสมบัติวัสดุที่เลือกใช้ก็คือ ใช้เป็นวัสดุพลาสติก PP โดยที่จุดหลอมเหลวอยู่ที่ 165 องศา ซึ่งในโปรเจกต์งานเราไม่เกิน 80 องศา ซึ่งระยะห่างมันเยอะอยู่แล้ว แล้วก็หาใช้งานได้ง่าย ราคาปานกลางนะครับผม มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ นี่คือ Data Sheet ของ DHT 22 ซึ่งทำไมถึงใช้ DHT 22 เพราะว่า Temperature สามารถวัดได้ถึงลบ 40 องศาผมถึง 80 องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็มีที่ค่า error ของ temperature ตัวนี้คือเป็นวัดความชื้นนะครับผม เป็นค่า error ของความชื้น ค่า error ของ temperature ก็คือลบบวกลบ 0.5 องศาเซลเซียส และนี่คือตัวนี้คือ dimmer module data sheet นะครับผม โดย data sheet ของ dimmer module คือ power ใช้เป็น 220 โวลต์ คือเป็นตัว AC in AC in คือตัวรับไฟเข้าโหลดออกจากหลอดนะครับผม โดยที่รับได้สูงถึง 120 220 โวลต์ ซึ่งเป็นไฟบ้านเรานะครับผม แล้วก็ได้ทั้ง 50 เฮิรตซ์ 60 เฮิรตซ์นะครับผม โดย logic ที่ใช้ก็คือเป็น on off logic นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูต่อที่ dimmer module circuit นะครับผม ซึ่ง dimmer module circuit โดย input จาก Arduino เราใช้ไฟเลี้ยงคือ VCC กับกาวเป็นบวกลบ ส่วน PWM ก็คือเป็นเพาจากไมโครครับผม แล้วส่วน ZC คือเขาพุทสัญญาณจากศูนย์คอร์สให้ไมโคร ก็คือเป็นการ input กับ output จากเข้าไมโครอีกทีนะครับผม ส่วน PC 814 ก็คือ PC 814 คือเป็น Opto นะครับผม เป็น Opto แบบ LED บวกทรานซิสเตอร์ ใช้จวด ซึ่งหน้าที่คือใช้ตรวจจับแรงดัน AC ผ่านตัวต้านทาน 3 3 3 3 3K บวกกำจัดกระแสและไดโอด armature ป้องกันแรงดันย้อน โดยฝั่งทรานซิสเตอร์ของ PC 814 มีตัวต้านทาน 10K ดึงไป VCC แล้วส่งออกเป็นขา Z Z ขีด C นะครับผม ซึ่งการทำงานก็คือ ขณะที่ไฟ main มีแรงดันมากพอ LED PC 814 จะติด และทรานซิสเตอร์นำกระแส Z Z ขีด C จะเป็น low พอใกล้จุดตัดศูนย์แรงดันจะต่ำลง LED จะดับครับผม ส่วน Z Z ขีด C ก็คือเป็นตัว output ง่ายๆคือ power ก็คือตัวสั่งการในการ dimmer ครับผม Z C คือตัวที่แบบว่ารับ feedback จาก dimmer module เข้า ESP นะครับผมส่วนด้าน MOC 3023 IC ก็คือหน่วงเป็นโมดูลหน่วงไฟนะครับผม ซึ่งขา WN ขับจะขับ LED MOC 3023 ผ่าน R 3 330 โอห์มคือ R ตัวนี้ขับ LED เข้า และมี LED ที่แสดงผลโดยใช้ค่า R 4 4.7 K โอห์มครับผม ส่วน BA 12 12-600V จะรับกระแส 2 แอมป์แต่ต้องติด sink เมื่อโหลดหนักครับผม โดยติด sink ไว้ที่ตรง BTA นะครับผม แล้วก็ต่ออนุกรมกับโหลดไฟตามเนี่ยผมตาม circuit วงจร circuit เลยนะครับผมส่วนนี่คือเป็น Data Sheet ของหลอดไฟ Philips นะครับผม โดยหลอดไฟใช้เป็นแรงดันที่ power กำลังคือใช้ไฟเป็น 250 วัตต์ โดยที่ใช้ปลั๊กเป็น E27 นะครับผม เป็นมาตรฐานทั่วไป
ครับเนี่ยครับผมนี่คือตัว plant ของผมเอง ซึ่งใช้หลอดอินฟราเรดของ Philips แล้วก็ใช้ ESP 32 เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ครับผม โดยที่แสดงค่าอุณหภูมิออกมาจากหน้าจอมีค่า set point แล้วก็ตัว out ก็คือแบบว่าหลอดไฟเราตอนนี้out ที่เท่าไหร่ แล้วก็และส่วนนี้คือเบรกเกอร์กันดูด เพื่อกันลัดวงจรนะครับผม แล้วก็ตัวนี้คือ dimmer module ที่ได้อธิบายไปในสไลด์แล้วนะครับ ส่วนใน Node-RED เราจะมาส่วนใน Node-RED ก็คือแสดงค่า temperature นี่คือ dimmer level เหมือนที่อยู่บนหน้าจอนะครับผม แล้วเราจะมาดูกันว่า แล้วเราจะมาดูกันว่าผมยกตัวอย่างอย่าง set point ผมปรับไปประมาณ 32 31 30 ประมาณนี้ครับผม set point ผมตั้งไว้ที่ 30 โดย KP ผมจะใช้ค่าเป็น 20 KI 0.5 แล้วก็ KD เป็น 0.23 ครับผม โดย KP ผมปรับค่าไว้ 20 เพราะว่าทำให้หลอดเพิ่มเป็น 100%ก่อนแล้วผม แล้วก็นี่คือ temperature history อันนี้ผมได้ลองเปิด test ดูก่อนหน้านั้นครับผม โดยที่นี่คือตอนนี้เป็นเวลา2ทุ่ม28ครับผม แล้วก็นี่คือ set point กับ SP ครับ PV กับ SP กับ PV ครับผม โดยที่เราจะมาดูว่าค่า set point กับค่า temperature ที่วัดจริงอยู่ใกล้ set point มากแค่ไหนครับผม แล้วผมจะ apply PID เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้อ่ะผมไม่ได้เปิดเบรกเกอร์ก็เลยยังไม่ทำงาน โอเคครับผม ตอนนี้เปิดมาแล้วครับ ตอนนี้สตาร์ทเริ่มต้นเอาอยู่ที่ 62 ครับผม โดยที่ในตอนนี้คืออุณหภูมิห้องผมตอนนี้ตั้งต้นผม 27 องศาก็เลยใกล้ก็เลยเห็นจากในกราฟคือใกล้ set point มากๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะปรับ set point ให้เป็น 33 แล้วก็ apply ไปนะครับผม โดยที่ในนี้จะขึ้น set point เป็น 33 ในแบบ real time นะครับผม โดยผมใช้วง Wi-Fi บ้านผมวง Wi-Fi เดียวกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือกราฟคือห่างจาก set point มากเพราะผมเปลี่ยน set point ใหม่นะครับผม ตอนนี้เวลาตอนนี้อยู่ที่ ประมาณในกราฟจะแสดงละเอียดหน่อยตอนโดยที่ set point เป็น 33 เหมือนเหมือนเดิมแล้วก็ค่าอุณหภูมิมัน 28 นะครับ โดยเริ่มแรกหลอดจะขึ้นหลอดจะสับขึ้นเป็น100ก่อนนะครับผมเพื่อเพิ่มความร้อนสูงสุดนะครับผมโดยระบบนี้ถ้าใกล้ set point หลอดจะค่อยๆ dim ลงมานะครับผม ตอนนี้ขึ้นมาที่ 29 องศาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ 32 องศาว่าจะเป็นยังไงก่อนนะครับผมก่อนที่จะถึง set point นะ ตอนนี้อยู่ที่ 31.3 นะครับผม โดยเอาได้ลดค่อยๆลดไปทีละ 1%ครับผมเป็น 98 97 ตอนนี้ใกล้จะ set point set point ผมตั้งไว้ที่ 33 องศา ตอนนี้ 32 แล้ว บนในหน้า dashboard ก็ขึ้น 32.2 ใกล้ set point มากๆเลยนะครับผม ตอนนี้แบบใกล้แบบจะแตะแล้วครับผมดู เราจะมาดูกันว่าถ้าเลย set point ไปอะถ้าเลย set point ไปกราฟมันจะเป็นยังไงครับผม ตอนนี้คือ อันนี้คือหลอดกำลัง dim ลงไปเหลือ 77 70 75%นะครับผม เพราะตอนนี้อยู่ที่ 33 องศา แต่ในหน้า dashboard จะมีความ delay อยู่ครับผม มันก็เลยไม่ตรงกับหน้าจอ LED สักเท่าไหร่แต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับผม ตอนนี้ลด dim เหลือครึ่งหนึ่งหลอดจากเมื่อกี้แสงวาบในคลิปวิดีโอ อาจจะเห็นนะครับผม ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะครับ นี่พอเลย set point มาปุ๊บหลอดเกือบจะดับ อยู่ที่ 30เลยมามีค่า error ประมาณ 1-2 องศานะครับผม เท่าที่ทดลองมานะครับ ตอนนี้ 35 องศาครับผม โดยที่ตอนในกราฟตอนนี้เป็น 35.03 error ประมาณบวก 2 นิดนิดบวกลบ 2 นิดนิดนะครับผม แต่พอถึงเวลานี้หลอดได้ดับลงไปนะครับผม ในเวลา 2 ทุ่ม 32 โดยตั้งแต่ค่าเริ่มต้นที่ประมาณ 2 ทุ่ม 28 ประมาณใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับผม 5 ถึง 6 นาทีประมาณนี้ พอเลย แต่ตอนนี้หลอดได้ dim ดับลงนั่นแหละครับผม